ว่าเฮ้ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนเนี้ยการเข้าออกมันเริ่มง่ายขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่คือตอนนี้ญี่ปุ่นก็คือเริ่มแบบหลังจากโควิดเขาก็ปิดประเทศไป2 ปี3 ปีอะไรอย่างเงี้ยคนไทยก็ด้วยความที่ชอบมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วตอนนี้ก็เลยก็เริ่มที่จะ
อืม
ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้เหมือนเดิมแล้ว
อืม
ก็เลยเหมือนทางโตเกียวก็ อยากจะให้เราเป็น ผู้ นี่คืออะไร มาร์ชเมลโล่ที่ละลายแล้ว
มัดเป็นรถที่ละลายแล้วคือ
ที่ทำพังอันแรกคือโตเกียวเขาเลยอยากให้เราอ่ะเป็นผู้ ส่งเสริมเผยแพร่คือถ้าเกิดมาโตเกียวอ่ะทุกคนอ่ะนักท่องเที่ยวไม่ใช่แค่คนอื่นคือขนาดเราอ่ะก็ยังไปแต่แบบ ยาท่อง
ชิบูย่า
ช้อปปิ้งอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรแค่นั้นประมาณนั้นแต่ว่าทางเนี้ยทางโตเกียวก็อยากจะให้
อ่าชินจูกุ
พาไปดูสถานที่ที่ เฮ้ยมันคืออยู่ในโตเกียวนะแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จักคนไม่ค่อยจะแบบไปกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นที่เนี่ย
อ่า อ่า อย่างเช่นที่นี่ทาคาโอะ
ใช่ทาคาโอะคือ ถ้าดูบรรยากาศรอบด้านน่ะ ไม่คิดเลยว่าอยู่โตเกียวเรายังไม่คิดเลยว่าเฮ้ยมันอยู่ในโตเกียวเหรออะไรเงี้ย
อืม มันเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งที่แบบว่า ออกมานอกเมืองนิดนึง
นิดนึงชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งนั่
ชั่วโมงเดียวแหละ
งรถแวนมาชั่วโมงหนึ่ง
อืมก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่แบบ
จากแป๊บเดียว เฮ้ยธรรมชาติเลยเมื่อเย็นพอมาถึงแล้วออกไปวิ่งรอบเมืองรอบหมู่บ้าน อากาศดีมาก20นิดๆองศาแล้วก็แบบเป็นภูเขาล้อมรอบแบบ
อ่า
ชิลมากชิลมาก
มาถึงมาถามมาถึงในจุดที่ว่า มาวิ่งอีกเหรอทำไมอ่ะหลายคนคงสงสัยอ้าวpleumjit หนู retire ทีมชาติแล้วหรือเปล่าแล้วทำไมหนูยังต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแวะนิดนึงแวะจุดนี้
ก็ ด้วยความเป็น นักกีฬาแล้วก็ด้วยความชอบส่วนบุคคลของเราคือหมายถึงไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นนะไม่ใช่แค่ครั้งนี้เวลาหน่องไปเที่ยวหน่องก็จะหาเวลาหาโอกาสไปวิ่งโดยเฉพาะไปวิ่งแบบในสวนสาธารณะของเมืองเขาหรือมันมีที่วิ่งอะไรที่แบบ
อืม
ได้ดูเมืองไปด้วยอะไรเงี้ยเราจะชอบมากมานี่ก็เลยออกไปวิ่งดูรอบเมืองนิดนึง
อืมอืม ค่ะก็
บรรยากาศดี
ยังติดกับการออกกำลังกายอยู่
ใช่ใช่ยังติดกับการออกกำลังกายอยู่แต่ว่าหน่องก็ยังเล่นลีกอยู่ไงตอนนี้หน่องก็ยังแบบเออต้องคีปร่างกายไว้
อ่า อยู่ ลีกเดิมแน่นอนอยู่แล้ว
ลีกเดิมค่ะอยู่สุพรีมค่ะ
สุพรีมเพราะว่ามันจะต้องมีเปิดฤดูกาลหลังจากที่หมดช่วง
ใช่ใช่ ใช่ช่วงนี้ก็เริ่มซ้อมกันแล้วค่ะเริ่มซ้อมเริ่มทำร่างกายกันแล้ว
อีเวนต์ เริ่มซ้อมกันแล้ว อ่าก็เป็นการบอกให้แฟนๆกีฬารู้ว่าเขายังอยู่ในสโมสรสุพรีมเขายังเล่น thailand ลีกอยู่
ก็ยังอยู่ในวงการ volleyball อยู่เพียงแค่ในนามทีมชาติเรา ก็ถอยออกมาให้น้อง
ค่ะพอไม่อยู่ในทีมชาติมันก็ทำให้เรามีเวลาเยอะขึ้นที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองอย่างเช่น
ๆใช่ ใช่
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟใช่
ก็เปิดเองแล้ว
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ก็เป็นงานงานหนึ่งลักษณะนั้น
เป็นอีกงานหนึ่งที่ ที่ happy มาก happy มากๆชอบ
มันเหมือนกับว่า ยูก็เคยทำอะไรลักษณะนี้มาก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เคยก็เคยมาที่ญี่ปุ่นก็เคยมาครั้งหนึ่งก็ทำลักษณะนี้แหละ
ใช่ไหมคะ อ่า
ครั้งนี้พอทางโตเกียวติดต่อมาอีกก็โหยินดีเลย
ยินดีเลย
อยากมาแบบว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าเราเป็นวันที่สองที่เราอยู่ญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เหมือนแบบเบอร์เพราะว่ามาถึงปุ๊บเราก็
เราลุยเลยหลายที่มากวันหนึ่งคือไปแบบโหหลายที่มากแล้วเป็นที่ที่ว้าวมากอ่ะเป็นที่แต่ละที่ที่แบบ
ลุยเลย โอ้ย
ทำไมกูไม่เคยมาวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราอยากให้เมืองไทยกรุงเทพมีแบบนี้บ้างนะ
เออจริงจริงจริงเลยอ่ะจริงๆเลยอ่ะคือมันแบบ
คือแบบเมื่อวานเนี้ยออกสตาร์ทด้วยการแบบ ก็โอเคเลยอะว้าวชอบเมื่อวานเราไปทำอะไรมา
เออ ว้าวชอบ เมื่อวานไป ที่แรกลงเครื่องก็ไปชิบูย่าสกายก่อนก็ไปดูวิวดูเมืองแบบอะไรอย่างนี้
กายอ่า อ่า ค่ะ
แล้วก็ไปที่ชอบคือ
ไปเล่นกัน
เราไปออกกำลังกายกันนะเมื่อวาน
เลด
เลด
โตเกียว
โตเกียว
ทาวเวอร์
เลดทาวเวอร์โตเกียว
เออ
เลดโตเกียวทาวเวอร์เอาถูกแล้วอันนี้เราเล่นมุกกันเราเล่นมุกกันจริงๆแล้วจะต้องเป็น
เลดโตเกียวทาวเวอร์ <laughs>
เลด
เลดโตเกียวทาวเวอร์
เอ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
งงนะเนี่ยสับสน
เออ Red โตเกียวทาวเวอร์จริงๆ red มันจะต้องถ้าเป็นภาษาเขียนอ่ะมันจะต้องมีแบบ red แบบองศา
เออตัวองศาอยู่ด้วย
ใช่ไหม
เฮ้ยสนุกมากสำหรับคนที่คือสายแบบเราสายออกกำลังกายสายใช้พลังอ่ะ
ก็ สายออกกำลังกาย สายละ
แนะนำเลย
สายต่อสู้สายแข่งขันสายเกม
เออแนะนำเลย สายแบบยอมไม่ได้สายแบบยอมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือไปเลยมันมีหลายเกมมากคือ
ใช่
อยู่ได้ทั้งวันก็คืออยู่ได้เลย
มันสามชั้นหรือสี่ชั้นอ่ะมันมีทุกอย่างให้เรา
เออ มันมีที่เล่นแบบโหสนุกมากยิ่งไปกับแก๊งเพื่อนนะโหห้ามหันกันแบบสุดฤทธิ์
เออใช่ไหม
อืม
มีลักษณะออกกำลังกายมีลักษณะ
จะไม่ได้
เกมต่อสู้
เออ
ใช่ไหม
แล้วก็มีเล่นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
เออก็เกมอ่ะ
ฮะ
VR
VR VR
VR VR
VR
อ่า ก็คือแบบพวกสายเกมสายอะไรอย่างเงี้ยมีหมดอะ
เออใส่เกมใส่เกมก็มีต่อสู้มีเออรถแข่ง
รถแข่ง มีอยากจริงๆอะนะ
มีตีกอล์ฟ
อยากเล่นซอมบี้อะ
อุ้ยกลัว
สายเล่นเกมอะ
ไม่ได้น้องกรีดอย่างเดียวเลยน้องใส่แล้วกรีดอย่างเดียวไม่ทำเลยหรอ
แล้ว เอา จริงถ้าเกิดแบบว่า คือไลฟ์ตอนเนี้ยมันไม่เห็นภาพนะให้ไป search
เออ
Red Tokyo Tower
ได้ใช่ใช่
มันคงจะมีบอกหมดนั่นแหละว่ามันสนุกแค่ไหนใช่ไหมใส่เครื่องแล้วก็
มันมีอะไรบ้างใช่ใช่ สนุกมาก
ทุกอย่างเป็นทุกอย่างเสมือนจริง
สนุกมาก
แล้วก็ลองกรี๊ดเวลาเจอซอมบี้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะก็สนุกแล้วก็มีให้แข่งขันกันเราเห็นนะเกมแบบเด็กๆก็มี
เออ ใช่ใช่
บ็อกเซีย โยน
คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ศูนย์เกมที่แบบสำหรับวัยรุ่นอย่างเดียวเออ
ลูกบอล เดี๋ยวเราออกคลิปออกวิดีโอไปก็คงเห็นความสนุกเนาะ
อ่าใช่ใครอยากรู้ก็ติดตามที่ช่องสาม ติดตามเพจช่องสามได้เพราะว่าเขาแท็กพี่ไปเยอะมากเออเพจปุ๊บจิกก็
เพจปลื้มจิตก็มี พศที่เรียกว่าพี่เสืออะไรเนี่ยที่แปลว่าพี่เสือ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอแวะทักไอจีแป๊บนึงไอจีเป็นไงบ้างอะฮัลโหล
แล้วก็ อะไร อ่ะ ไอจีเป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยมีคนดูเลยอะไม่ค่อยมีคนรักพี่เสือแล้วมั้งเนี่ย
ไม่คนรู้
อ้าวตาย
เขาลืมหน้าไปหมดแล้ว
โอ้ย
เออก็ไม่เป็นไรไลฟ์แบบฆ่าเวลาไปก็ได้อย่างนั้นก็ได้
ก็ให้แบตมันหมดไปงั้นแหละ
เออ
โอ้ น้อยใจแหละน้อยใจแหละ
ไม่
ไม่เลยไม่เลย
จริงๆถ้าเข้าถ้าไปเล่นเกมอะพี่ว่ามันก็สัมผัสได้นะ
เท่าไหร่กี่บาทอะ
มัน 2,700 เยน
เท่าไหร่อะกี่เยน 2,700 เยน
2,700 เยนก็ไม่ถึงพันนะน่าจะประมาณ
แต่คุ้มมากนะคุณสามารถเล่นเล่นได้เลยอะเล่นจนหมดพลังเลยได้อะ
700-800 แล้วก็แบบเข้าออกได้อะอยู่ได้ทั้งวัน
อยู่ได้ทั้งวัน
คุณจะออกมาทานอะไรก่อนก็ได้แล้วก็เข้าไปสู้กันใหม่เข้าไปฟัดกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วเข้าไปใหม่ใช่เออใช่ใช่
เราก็ชอบนะเมื่อวานก็หมดพลังไปเยอะ
ช่องสามอ่อนอ่อน
วันแรก ไม่เราก็มีชนะบ้าง
รอบแรกยังไม่รู้จังหวะเฉยๆหรอก
วันนี้วันที่สอง
ค่ะ
ก็สนุกเข้าไปอีก
ใช่
เนาะ
วันนี้ที่ชอบมากๆเลยเป็นไอเดียที่ดีมากก็คือ มิยาจิตะปาร์ค
อืมเออใช่
ใช่ไหมที่เราโรงแรมเราติดอยู่ติดกันกับ
น่าจะ
park นี้เลย
ใช่ใช่ใช่เป็นความคิดที่แบบสร้างสรรค์มากจนอยากจะ
อยากจะให้เมืองไทย
โทรหาท่านผู้ว่า
อยากให้เมืองไทยทำแบบนี้บ้างจริง
ว่า ใช่ใช่อยากจะให้ท่าน search ดูว่า
ๆมิยาจิตะปาร์คเออเป็นยังไง
มิยาชิตะปาร์คเนี่ยเป็นยังไงนะคะ คือ เท้าความนิดนึงมันคือสวนสาธารณะเก่าของที่นั่นก็ชื่อเดิมมิยาชิตะปาร์ค
ใช่ครับเป็นสวนสาธารณะที่อยู่กับพื้นอ่ะ
อ่า
คือความคิดเราตั้งแต่เด็กสวนสาธารณะก็คือสวนสาธารณะมีสวนมีที่วิ่งมีวิ่งคนสูงอายุออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยตึ้งแต่คือมันเก่าแล้วไม่ค่อยมีคนมาเล่นหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบล้างๆหน่อยแบบ
อืม ใช่ เก่า ทรุดโทรม มันติดกับทางรถไฟอ่ะ
ใช่
ลองนึกภาพอ่ะมันก็แบบ
เออเออมันก็จะแบบโทรมๆดูน่ากลัวน่ากลัว
โทรมๆหน่อยใช่ มันก็เป็นหลายสิบปีแล้วจนเขามีไอเดียว่าจะปรับปรุง
อืม
นะเอกชนก็เข้ามา ดูแลมาสร้างเป็นตึก
มาสร้างตึกเป็นตึกแลนด์มาร์คใหม่เป็นตึกช้อปปิ้งตึก กินข้าวคือเป็นศูนย์ห้างสรรพสินค้าแบบอย่างดี
อ่า
แต่ว่าก็ รัฐบาลก็ไม่อยากให้สูญเสียความเป็นสวนสาธารณะไปก็เลยคุยกันว่าอ่ะอยู่สร้างตึกอยู่ก็สร้างไปแต่ว่าชั้นดาดฟ้าข้างบน ข้างบนทั้งหมดยังคงเป็นความ สวนสาธารณะอยู่คือมีทุกอย่างเลยนะมองจากโรงแรมลงมาจะเห็นสวนใช่ไหมก็จะเห็น
สวนสาธารณะอยู่
วัยรุ่นมาเล่นสเก็ตบอร์ดมาแบบออกกำลังกายมันมีปีนหน้าผา
อ่า มีวอลเลย์ชายหาดมีสนามวอลเลย์ชายหาด
มีวอลเลย์ชายหาดเออแบบดีอ่ะคือมันเป็นเหมือนเป็นศูนย์รวม ของวัยรุ่นที่จะได้มาเจอกันมาออกกำลังกายแล้วก็ คนสูงอายุก็มาออกกำลังกายคือมันยังค่อยดีอ่ะคือมันไม่เสียอะไรเลยอ่ะมันมีแต่ได้กับได้อ่ะ
ใช่ มันเป็นตึกสี่ชั้น
ใช่
ที่เรียกง่ายๆว่าดาดฟ้าตึกเป็นสวนสาธารณะมีพื้นที่ให้วิ่งมีสนามหญ้าเป็นพื้นที่ประมาณ300กว่าตารางเมตรเพราะว่าความยาวเนี่ยคือ300เมตรนะ
เออ เออ อืมใช่ใหญ่เลย ดีเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะ
เออ แล้วก็ท่านี้กลายเป็นศูนย์รวมใหม่ที่แบบโหดูอู้ฟู่ไปเลย
จริงเออดูแบบ ดูชิคชิคดูแนวแนว
ใช่แล้วก็สร้างทัศนียภาพให้กับเมือง
ดีมากใช
ตรงนั้นของเขาโอ้นี้เราก็รู้สึกว่ามันแบบ
่
เป็นไอเดียที่แบบบรรเจิดเนาะ นะถ้าบ้านเรามีแบบนี้นะ
โหดี
เออใช่แต่มันก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐกับเอกชนนะ
เลิศเลิศบอกเลย เอกชนใช่ก็ต้องคุยกัน
ก็ต้องคุยกันแล้วก็อาหารการกินที่นั่นก็มีร้านอาหารทุกอย่างครบเราก็แบบโอ้สุดยอดจริงๆว่าญี่ปุ่นเขาแบบไอเดียเขาแต่ละอย่าง
ใช่ อือฮึ เจ๋งอืม
เจ๋งมาก แล้วก็ช่วงบ่าย <laughs> ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายเราไปไหนอะ
อู้ฟู่ป่ะ
อ๋อทีมแลบทีมแลบ
โอ้
ทีมแลบอะไรก่อนทีมแลบอะไรก่อน
ทีมแลบ โตเกียวทีมแลบ แพเน็ต
แผนเด็ดโตเกียว
โตเกียวเออทีมแลบคือทีมแลบมันมีหลายที่
อ่า
น้องบอกว่าทีมแลบมีแบบสี่ห้าที่ได้เนาะแต่
ในญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่นแต่ที่เนี่ยเป็นที่ ที่ดีที่สุด
ที่หนึ่ง
เป็นที่แรกปะไม่ใช่ที่แรก
เป็นที่ที่ดี
เป็นที่ที่ดี
แต่เป็นที่ที่แบบเจ๋งเฮ้ยเจ๋งจริงหนูเข้าไปคือแบบตื่นตาตื่นใจมากหนูเคยเห็นอะไรที่มัน
จริง คือเขา
โหได้ ได้กลิ่นได้เสียงแล้วมันแบบ
คือมันเอางี้ให้นึกภาพพิพิธภัณฑ์
มันเทคโนโลยีแบบเออใช่ใช่เป็น
เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใช้ดิจิตอลใช้เทคโนโลยี
เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสาน
ใช่
เฮ้ย
ให้ผู้ที่เข้าชมเนี่ยได้สัมผัสทั้ง ภาพ
กลิ่น
กลิ่น
ได้กลิ่นด้วยเสียง
เสียง แล้วก็สัมผัสเพราะว่า
เดินลุยน้ำ
ต้องเตรียมตัวแบบว่า
ลุยโคลนเออใส่ขาสั้น
หนึ่งใส่ขาสั้นเพราะว่าเราต้องลุยน้ำประมาณเข่า
ในลุยน้ำจริงๆอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ควรใส่กระโปรงสำหรับสาวๆเพราะว่า
เออเพราะว่ามันจะมีแบบ
มันจะมีกระจกคือมันจะเป็นทุกอย่างที่แบบให้นึกนะเหมือนหนังอวตารอ่ะ
เออจริงใช่ใช่เลย
เหมือนอวตารอ่ะคุณอยู่ในโลกแห่งแบบ
เออเหมือน คือวันนี้มีคนเดินชนกระจกหลายคนมากค่ะเด็กปึ้งหงาย
เออ
มันดูแบบโห
มันดูใช่
มันดูเหมือนมีมิติไปหมดแล้วเราไม่รู้ว่าอันนี้กระจกหรืออันจริงหรืออะไรวะคือมันดูแบบ
ใครนึกภาพไม่ออกแหละไปดู
เจ๋งมาก
หนังเรื่องอวตารอ่ะแล้วพอเข้ามาแล้วแบบจะรู้สึกอย่างนั้นเลยบรรเจิดหมด
อืมเจ๋งมาก
เนาะรู้สึกว่าเขาลงทุนกับอะไรที่แบบ
ใช่ใช่ เออจริง
สร้างเขาเรียกสร้างจินตนาการสร้างอะไรอ่ะ
เออเป็นศิลปะที่แบบ
นะ
ดีมาก
เราไม่รู้นะคนอื่นอาจจะเคยเจอเคยสัมผัสนะแต่เรารู้สึกว่ามันก็แปลกใหม่สำหรับเราอ่ะ
เออ
แล้ว
ใช่ใช่แปลกใหม่สำหรับน้องนะ
ก็ไม่แปลกอ่ะที่ญี่ปุ่นเขาอยากที่จะโปรโมทเพราะว่าสิ่งที่เขาสร้างสิ่งที่เขาลงทุนอ่ะ มันมหาศาลแล้วมันก็สร้างอะไรให้กับคนของเขาให้กับคน
เออ คือถ้าน้องมาเที่ยวเองน้องก็คง น้องคงไม่ได้มาที่นี่คือน้องไม่รู้ไงน้องก็คงแบบงานช้อปปิ้งกิน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ช่วงนี้บอกเลยนะว่าเขาเริ่มเปิดประเทศแล้วเท่าที่ทราบนะหลังจากวัน เนี่ยวันที่7วันที่5อะไรเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่ผิดเนี่ยเขาก็จะแบบไม่อาจจะไม่ต้องตรวจโควิดแล้ว
อืมไม่ต้องใช้ผล
ก่อนเดินทางไม่ต้องใช้ผลแต่ว่าก็ยังต้องเช็คอินก็ยังต้องใส่แมสใส่อะไรเนี่ยนะแต่ว่ามันจะเปิดมากขึ้นก็จะทำให้เข้าง่ายมากขึ้น
มา อืมอืม
นะคะตรงนี้ก็เลยอยากจะมา บอกกล่าวสิ่งดีๆเราก็อยากจะนำเสนอเนาะ ไม่ว่าจะอะไรอะแฟนเพจหลับไปแล้วเหรอหรือยังไง
เหงาเลยเหงา
ฮะเหงาอะเหงา
ก็น้องๆบอกว่าเพราะว่าแบบมันยังไม่มืดไงคะที่นู่นแบบคนยังไม่เลิกงานเพราะว่าเราเร็วกว่าเขาไง
อ๋ อ อื ม
ใช
ถ้าเราร่อเขาเลิกงานเนี่ยเราจะหลับไง
เราหลับแล้ว
คือน้องๆในเพจก็เลยบอกว่า
ไฮทุกคน
แบบยังไม่
วังเวงมาก
รถติดหรือเปล่า
วังเวงหมายถึงที่ ในไลฟ์หรือในนี้
เขาบอกว่าจิ้งหรีดเสียงจิ้งหรีดเหมือน
วังเวง
อ๋
ที่ไทย
อ๋อ
อแบบบรรยากาศเฮ้ยทุกคนมันคืออยู่ในโตเกียวนะ
บรรยากาศ
เออ อ้าวแต่ว่าแต่เรามานอกเมืองมานิดนึงไงชนบททาโกโอะนิดนึง
เนอะ นิดเดียวใช่ใช่นิดนึงนิดนึงอาจจะไม่ได้อยู่แบบในจุดศูนย์รวม
เออ
เราก็ออกมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เออ
แล้วก็มาเจอที่นี่ว้าวมากโหแบบ
แล้วมาก
บรรยากาศดีมากมากเหมาะ
ตอนแร
เรา
กับการแคมปิ้ง
กมีบอกอยู่เขาใหญ่หรือเปล่าคะ
เขาใหญ่อะไรก่อนพี่นั่งเครื่องบินมาตั้งนาน
เฮ้ย พี่อยู่ญี่ปุ่นบอกเขาสิยืนยันเขาสิ
จริงเหรอ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจ้า
พี่อยู่โตเกียว
ล่าท้าผีเหรอคะว่าไง
แล้ว อ๋อ
หน้าพี่เหมือนยังไง
หน้าเหมือนเหรอ
หน้าพี่เหรอกี่องศาเมื่อตอนเย็นพี่วิ่ง22องศาตอนนี้น่าจะลดลงแล้วเพราะมันกลางคืนหนูว่าน่าจะสักแบบ20 19 20ประมาณนี้
ถ้าล่าท้าผีอะ
ไม่ใช่ต้องมี
ต้องเอา
เดี๋ยว
ไม่เหมือนผีอะไรจะหน้าตาดีขนาดนี้
โอ โอ้ยไฟเริ่มมอด
จริงจริงเขาบอกจริง
จริงนี่คือใช่
จริงใช่
ใช่
หน้าตาดีไง
คือใช่เหมือนผี
เออ
อยากดูรูปอีกเดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะรอก่อนนะคะ
เออ โอเค
ป่าช้าวัดดอนก็มาโอ้
เออ แล้วอันนั้นถือนี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปดูของเพจดิ
อะได้ อ่ะดูของเพจว่ามีถามอะไรมาบ้าง
ไม่มีไม่มีเหมือนกัน
น้ำดื่ม ขาดน้ำดื่มใช่ไหม
เออ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เขาไม่ได้ดื่มเขาไม่ได้ดื่มเดี๋ยวอะไรไปก่อน
อ๋อ
พี่ก็รู้สึกขาดยังไงก็ไม่รู้มัน
คล้ายๆกัน
มันไม่ไหลเหรอมันไม่ลื่นเหรอมันไม่ลื่นนะ
ไม่ไหลลื่น มันดูฝืดๆ
มันลื่น
อ๋อมันเขาฝนตกกันอยู่ป่ะเดือนออกด้วย
ใช่คือวันนี้วันศุกร์ฝนตกแล้วเขาก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่น
อ๋อทุกคนถ้าฝนตกรถติดก็
เปิดดู
เปิดดูไลฟ์ได้นะค่าเวลา
เออ
เห็นพี่เป็นคนฆ่าเวลาก็ได้
ไฟเราได้มอดแล้ว
ก่อนจะเติมฟืนเติมน้ำพี่ก่อน
<laughs>
น้ำคอแห้ง พี่ยูชิกัน
ก็ขอมันกัน
พี่ยูชิแกคนญี่ปุ่นไงแกจะฟิต แกมองอุ้ย10 นาทีปิดโอเค10 นาที10 นาทีร้านเขาจะปิด
อ๋อ 10 นาที เอาไม่ต้องเติม ก็ไม่เป็นไร10 นาทีแล้วก็คงจะจากแล้วแหละ
บอกไว้ก่อนรอบดึกมีแบบดักๆ
มีรอบดึกเดี๋ยวพี่ขึ้นไปไลฟ์บนห้อง
เดี๋ยวไลฟ์ใหม่เดี๋ยวไลฟ์ใหม่
เอารอบดึกสาย dark สาย dark
เดี๋ยวเจอ
สาย dark ก็เผ็ดหลายได้
ไม่ที่หน้าแดงมันใกล้เตาไฟมัน
อุ๊ย อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็ลาเพจของช่อง
อ่ะ
3 พอดีเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะที่นี่เขาจะปิดแล้วเขาชนบทอ่ะเขานอนเร็วมั้ง
ได้ค่ะ ใช่ใช่ 3 ทุ่ม3 ทุ่มปิดแล้ว
3 ทุ่มปิดแล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องขึ้นเขาแต่เช้าด้วยเดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเราก็นอนแล้วแหละ
เราต้องรีบลาจากตรงนี้
รีบเข้ามุรีบเข้ามุ้งแล้ว
ไปต่อบนห้อง
แต่ว่ามันก็ไม่น่าเชื่อนะว่า
เดี๋ยวไปต่อ
feel ที่นี่มันแบบ ถ้าคนชอบ camping อ่ะ
ดี ใช่ feel เขาใหญ่ไม่ใช่
มันก็ได้เลย ไม่ใช่ก็ไม่มีสายแคมปิ้งที่เขาชอบ
ดีดีมาก ใช่ใช่ใช่
ก็
ดีเลย
มาเจอได้ที่โตเกียวก็ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
นะแล้วก็ใครที่จะ ชวนพี่หน่องไปเป็นพรีเซนเตอร์เที่ยวเนี่ยนะ
เข้าได้เลยค่ะ
เข้าได้เลย
ชอบมาก
ได้ทุกเมือง
ได้ทุกเมือง
ชอบมากในไทยก็มีคนบอกว่าทำไมไม่ไปโปรโมทในไทย
อ่า โปรโมทในไทย
เข้าได้
หมายถึงว่าเที่ยวไทยเหรอ
ใช่ทำไมถึงมาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยทำไมถึงมาโตเกียว
อ๋อ อืม
ก็ที่ไทยไม่ติดต่อมา
อ๋อ
ก็อยากไปอยากไปมากเลยอยากไปมาก
จริงๆเราว่าเมืองไทยก็มีอะไรให้นั่นเยอะแหละแต่ว่าช่องทางในการเผยแพร่ในการโปรโมทอะเขาก็มีวิธีของเขาแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เลือกเอาอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นนักกีฬาเนาะ
เยอะใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่เขาก็คิด คิดอีกแบบหนึ่ง
คิดอีกมุมหนึ่ง
คิดในอีกมุมหนึ่ง
ค่ะแล้วเขาต้องเลือกนักกีฬาหน้าตาดีด้วยป่ะ
ถูก
อ๋อ
ก็เหตุผลแรกเลยถามเขาเขาบอกว่าหน้าตาดี
อ่า
เอาก็โอเคไม่เถียงเราก็ได้
ใครจะเถียงชั่วโมงเนี้ย เป็นนักกีฬาที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยแล้ว
จริงใจหน่อยจริงใจหน่อยช่องสามอ่ะ
จริง
กัดฟันก่อน
อืม
ๆนี่กัดถึงลิ้นเลยแหละ
ในไทยก็ไปได้นะคะไปโปรโมทได้นะคะยินดีมากเลย
<laughs> โอเคก็เป็นอันว่า เรามาอัปเดตเรื่องราวของพี่เสือ
ใช่เดี๋ยวเราติดตามว่าวันต่อๆไปเราจะไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตเรื่อย
อันนี้ก็เป็นอีก feel นึงอ่ะที่คนกีฬานะ มาจับต้องนะคะสัมผัสจริงๆก็กีฬามันก็สัมผัสได้หมดทุกอย่างอะเนาะ
ๆใช่ อืม สัมผัสได้เลยค่ะชอบสัมผัส
ร้อนนะ <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะแล้วก็ไว้พบกันใหม่เมื่อมีโอกาสเนาะ
Good night
Good night
Good night อยากซื้องานอะไร
เออ เหลือแต่เพจของพี่เสือเพราะว่าพี่เสือคอแห้ง
คอแห้งคอแห้ง
เห็ดพี่เสือ
5 4 3 2เปลี่ยนละ
เพจของพี่เสือ
ควันเข้าตา
เดี๋ยวรอบดึกรอบดึก
แสบตาจริง
รอบดึกเนาะ
รอบดึกเดี๋ยว
หายไป
ไป
พี่ขึ้น
แล้ว
เรียกเพื่อนมานะไปเรียกเพื่อนมา
ไปแล้วบนห้อง ไปเรียกเพื่อนมานะเธอยังกลับไม่ถึงบ้านกันใช่ไหมสัก
จะปาดก็ไม่ได้
3 ทุ่มเมืองไทยโอ้โหกูหลับแล้ว
3 ทุ่มแล้วโอ้โห
<laughs> 3 ทุ่มเมืองไทยไม่น่าจะอยู่ถึง
2 ทุ่มเมืองไทย2 ทุ่มเมืองไทย
เฮ้ย
2 ทุ่มเมืองไทยอีกชั่วโมงหนึ่ง
มันคืออะไรอ่ะ
มันบันทึกพี่
อีกชั่วโมงหนึ่งอีก
อีกชั่วโมง
กดเสร็จ
ชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่ง
ปุ๊บแล้วมันบันทึกมั้ง
เดี๋ยวคอแห้งเดี๋ยวไปเติมน้ำก่อนเดี๋ยว
แล้วพี่กด
บันทึกให้ดูย้อนหลังได้
อีกชั่วโมงหนึ่งอีกชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวไปแล้วบนห้อง
แล้วพี่กดไปมันเป็นไอเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย
โอเคนะโอเคเดส
คืออะไรอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้กดเริ่มไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ต้องกด
โอเคเสร็จ bye bye
stop